อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับผม Time สิบห้า M อีกเช่นเคยนะครับผมพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาขอมานะครับผมว่ารีวิวรถหน่อยมาขึ้นมา อ่านี่นะครับน้องเขาขอมานะครับรีวิวรถหน่อยขี้เกียจดูหน้าแล้ว <laughs> โอเคครับจัดไป ไปดูกันเลย อ่าสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ Time สิบห้า M นะครับผมอ่ะพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาขอมาว่าให้รีวิวรถให้ดูหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ารถผมแต่งอะไรไปมั่งนะหรือว่าทำอะไรไปมั่งนะครับผมไป อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบคันนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ท้ายก็จะโด่งๆหน่อยนะครับผม อ่า นี่ โอเค นี่เป็น R สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีใหม่นะครับผม เป็นสีเทาบรอนซ์นะครับ ล้อสีเขียวมะนาว นี่เลย ล้อสีเขียวมะนาวนะครับผม สวยครับ สีนี้สวยครับ นี่ฮะ ดูดีครับ สีนี้สวยจริงๆดูฮะผม เราดูไกลๆเนี่ยสวยเลยครับ สีมันออกแบบเป็นแนวแบบสว่างๆนะครับผม ใช่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูของแต่งกันนะครับ ของแต่งคันนี้ก็จะมี เป็นนี่เลยครับ ฟิล์มกันรอยนะครับผม อ่า ฟิล์มกันรอย อยู่ที่ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้จะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะครับผม อ่า ร้อยกว่าบาท แล้วก็เรือนไมล์เวลา แบบ อ่ะ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเปิดมา เปิดกุญแจ นี่ขึ้นมา มี shift light ด้วยนะครับ เวลาขึ้นรอบสูงๆ เวลา มันจะให้เปลี่ยนเกียร์แล้วมันจะมี shift light บอกนะครับผม นี่ครับผม อ่ะ โดยรวมสวยเลยครับตัวนี้ แล้วก็ <coughs> แต่งอะไรไปอีกก็มี นี่เลยครับ เป็นท้ายสั้นแม่เหล็กนะ นี่เลยท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับผม เปิดได้พับได้นะ นี่ประมาณนี้ อ่ะ เปิดได้พับได้นะ แน่นหนาครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวหลุดครับผม ตัวนี้แน่นหนาจริงๆไม่ต้องหลุดนะครับ เวลาเราใส่ท้ายสั้นแล้วเนี่ย มันจะดูดูครับ ดูสวย นี่ นี่นะครับ มันจะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเลย ที่ตูดมันโด่งไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่า นี่ <laughs> ที่ตูดมันโด่งเลย นี่ครับ โหลดหน้าหนึ่งนิ้ว ยกท้ายครับผม โหลดหน้าหนึ่งนิ้วแล้วก็ยกท้ายขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่ครับ เป็นตัวโหลดตัวนี้เลย นี่อยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ อยู่ข้างล่างนี่ครับ ใช่ เป็นตัวโหลดนะ ไม่ไม่ใช่ตัวโหลด เป็นตัวยก อืม ทั้งตัวยกตัวโหลดนะครับ แล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เลยครับผม เชื่อไหมรถผมติดระเบิดนะฮะ เออ รถผมติดระเบิดนะครับผม ดูไหมฮะ นี่ นี่ เป็นไง โอ้โห ระเบิด ผมยังไม่ได้แกะสลักเลยนะ ถ้าผมแกะสลักนี่ระเบิดตูมเลยนะ โอ้โห นี่ครับ จุดเด่นของรถคันนี้เลยคือ หัวจุกลมระเบิดครับผม <laughs> ล้อหลังอยู่ไหนอะ โอ้โห อยู่ข้างในนู่น ล้อหลังอยู่ข้างในนู่นเลยนะฮะ นี่ครับ ดูแลยากมากสีนี้ ดูแลยากมาก ล้อสีเนี้ย ดูแบบนี้อาจจะแบบเฮ้ยสะอาดเอี่ยม แต่พอดูใกล้ๆนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ดู โอ้โห ดูแลโคตรยากอะดูดิ จะมีจุดดำๆพวกอะไรติดอยู่นะ ที่มันขัดไม่ค่อยออกนะ ดูข้างหลังนี่ เห็นไหม เนี่ย มันจะขัดไม่ค่อยออก ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ มันขัดไม่ค่อยออกเลย นี่ แล้วก็ไปดู อ่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวตาแมว สว่างครับ สว่างนี้ตอนเช้าอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แล้วก็จะมีไฟผ่าหมาก ไฟผ่าหมาก นี่ นี่ครับผมประมาณนี้ อ่า โดยรวมสวยนะครับคันนี้ สวยเลย มันก็จะเอียงๆหน่อยนะ เวลา เวลาเราโหลดหน้ายกท้ายอ่ะ แล้วแบบมันจะเอียงเนี่ย ดูองศาอีกความเอียงของมันนะ ดู เนี่ย นี่คือความเอียงที่แบบว่ารถมันสูงขึ้นแล้วก็ แล้วด้วยความที่เราโหลดหน้ายกท้ายเนี่ย รถมันจะเอียงอัตโนมัติเลย เวลาตั้งมันจะเอียงอัตโนมัติเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องกันนะครับ อ่ะ ลืมเปิดกุญแจ <laughs> ไป อ่ะ เสียงเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะรถมันเป็นหนึ่งสูบนะครับผม เสียงเครื่องประมาณนี้เลย อืม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูแล้วก็รอบตัดสักหนึ่งรอบนะ มาฟังกันนะครับผม โอ้โห เป็นไงนะครับผม เจอแบบนี้เข้าไปครับ เค อาร์ ครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะรอบตัดให้ดูรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับผม เป็นไงฮะ สวยไหม นี่ครับ โดยรวมสวยเลยครับตัวนี้ มาแล้ว มาแล้ว ลองรถนะครับผม ลองรถ โอ้ย รถแรง รถแรง นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ อาร์ สิบห้า ครับ เป็นสีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า ถามว่าคันนี้ ถ้าโดยรวมมองจริงๆอ่ะ มองอย่างเงี้ยสวยนะ มองอย่างเงี้ยอย่างกับ อาร์ วัน เลย จริงๆ ขับไปเมื่อ เมื่อ เมื่อคืนก็ขับไปหารุ่นพี่ในกลุ่ม รุ่นพี่ในกลุ่มก็ยังงงเลย เฮ้ย นึกว่า อาร์ วัน นะ ขับไปจอดแล้วก็แบบเข้าไปนึกว่า อาร์ วัน แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ อาร์ สิบห้า นะครับผม <laughs> มันเหมือนจริงๆนะ ใช่ เหมือนจริงแล้วแบบ อันนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวไปเอาหมวกกันน็อกมาให้ดูนะ อ่ะ มาแล้วครับผม นี่นะครับ เป็นหมวกกันน็อกของผมเองนะ นี่ ไม่ใช่ เอ จี วี แท้นะครับผม เป็นสติกเกอร์นะ สติกเกอร์แปะเอา ที่จริงเป็น นี่ครับ เป็นรุ่นนี้ แต่โดยรวมที่แบบถ้าขับมานี่นึกว่า เอ จี วี นะครับ นี่ฮะ สวยครับตรงนี้ เดี๋ยวขออภัยด้วยนะ รถไปก่อน รถเขาแรงครับ รถเขาแรง <laughs> นี่ครับผม จะเป็นทรงนี้แต่ใส่สวยนะ เวลาใส่ขับรถสวยมากครับ นี่ ใส่สวยมากเลย ใส่ขับรถโดยรวมสวยมากเลย ทรงมันมันได้อะทรงมันได้เวลาขับกับ อาร์ สิบห้า แล้วแบบ ดูดิ สวยอะเราเอามาวางแล้วอะสวยมากนะครับ นี่ ดูข้างหลังแบบ โอ้โหแบบหล่อเลยอะเออ เอ จี วี ใครใครเห็นก็ เอ จี วี นะฮะแต่จริงๆไม่ใช่ฮะก๊อปกันเอครับผม <laughs> โอเคครับผม ก็ใบนี้จะอยู่ที่ราคาไม่แพงนะ รวมสติกเกอร์ รวมสติกเกอร์สามด้านนี้ก็ประมาณ สองพัน ประมาณ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะ อืม ชิวหน้าก็จะอยู่ประมาณ เกือบเกือบห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ที่จริงเป็นชิวใสนะ นี่ อ่ะ โอเคนะ รีวิวให้ดูแล้วนะครับผม นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม คอมเมนต์มาได้เลยครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อคอมเมนต์มาครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ